สวัสดีสมาชิก FC Benzbaball กันด้วยนะครับผลงานเมื่อวานนี้นะก็ต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบกันออกไปนะครับสำหรับปารีสแซงต์แชร์กแมงของเรานะครับในวันนี้นะผมหยิบยกมาให้อีกหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็นทางฝั่งของลาลิก้าสเปนนะครับแข่งในช่วงของเวลานะครับตี 3:30 นาทีโอ้โหค่อนข้างที่จะดึกอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะสายเรามันสายกดแล้วก็ทิ้งไว้นะครับในวันนี้นะผมหยิบยกมาให้คู่นี้นะครับที่ผมน่าสนใจก็คือจะเป็นทางฝั่งของลาสปัลมาสนะครับผลงานในบ้านของเขานะก็ถามว่าดูดีไหมคือผมมองว่าดูดีเลยนะแต่ว่ามาเจอกับบาร์เซโลนาทีมรักของผมอย่างนี้นะครับโอ้ขอบอกเลยละกันนะหัวใจนะครับหัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วนะในวันนี้นะครับเลทที่เปิดออกมานะครับก็แค่1ช่วงตัวเท่านั้นเองนะครับวันนี้บังคับชนะไปที่1ช่วงตัวนะครับอย่างน้อยนะต้องมี2เม็ดนะครับสำหรับบาร์เซโลนาแล้วก็มาดูในฟอร์มของลาสปัลมาสหน่อยดีกว่านะครับลาสปัลมาสนะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับโชว์ฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับชนะได้2เสมอ2แล้วก็แพ้1นะครับต่างกับบาร์เซโลนาที่ดูแบบ drop ลงไปนะครับลงเตะ5เกมเท่านั้นทำสถิติอยู่ที่ชนะ1นะครับเสมอ1แล้วก็แพ้3นะครับยิ่งนัดนี้ลาสปัลมาสนะครับได้เปรียบที่ลงเล่นในบ้านของตัวเองด้วยนะครับเชื่อว่าพวกเขานี่ครับยันบาร์เซโลนาอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้หัวใจแบบทีมรักเลยนะต้องบอกเลยว่า1ช่วงตัวของบาร์เซโลนานะครับผมว่ามันไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไรนะครับผมมองแบบนี้นะไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไรสำหรับบาร์เซโลนาเลยนะครับใครที่ชอบคู่นี้ก็ขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับบาร์เซโลนาสำหรับ FC Benzbaball นะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันใครที่จะเข้าไปลุยกันในกลุ่มครอบครัวนะครับไปที่หน้าช่องได้เลยจะอยู่ด้านใต้โปรไฟล์สำหรับวันนี้ผมขอฝากไว้ที่เท่านี้ขอบคุณมากครับผม